สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเอ่อที่เนี่ยก็อากาศเย็น เช่นเดิมนะคะ คือไม่ได้อากาศเย็นแบบหนาวหรือว่าอะไร เป็นอากาศเย็นแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่ที่นี่ก็รู้ว่าเย็นก็เย็นนะคะ เห็นเมื่อว่าเมื่อสองวันนี้ร้อนจัด นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเคี่ยวน้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลปึกที่เขาส่งมาประเทศเนี้ย โดยมากก็จะเป็นปึกอย่างเงี้ย โดยมาก เป็นผงก็มีนะคะ แต่วันนี้ยายจะมาเคี่ยวให้มันเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อเวลาใช้เราจะได้ใช้ง่ายๆ ไม่ ไม่ไม่ไม่แข็งปึกนะคะ ซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็มา หลีกๆนิดนึง เดี๋ยวยาย เอาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ก็คือเนี่ย อย่างก้อนเล็กๆก็มาแบบเนี้ย เวลาจะหยิบใช้มันติดกันนะคะ มันไม่สามารถไอ้นี่ได้ วันนี้ก็จะมาค่อยๆเชื่อมให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ก็คือเตาผิงอะมันดีอย่างมันมันมันค่อยๆเคี่ยวนะคะ ถ้าเตาแก๊สน่ะมันจะไหม้ เราก็จะปล่อยให้เขาละลายนะคะ ค่อยๆละลายไป ให้เป็นน้ำเชื่อมไม่ให้เป็นจับปึก เพราะเวลาใช้เราก็แค่ตักเอาเลยนะคะ มันอยากใช้ลำบากนะ ก็เลยต้องมา หาวิธีใช้หาวิธีทำ เราอยู่ที่นี่แล้วอะ คือเวลาจะใช้อะ อยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีแล้วนะ สิบกว่าปีแล้ว ก็จะทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ แต่เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยได้สนใจ เพราะไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็จะหาวิธีที่ว่าเราสามารถใช้อะไรได้ง่ายๆ ไม่ลำบาก ไม่ลำบนมากนัก คือจะทำให้เป็นน้ำเชื่อมเลยนะคะ น้ำเชื่อมน้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะคะ เราก็ต้อง เราก็ต้องคอยคนนะคะ คอยคนไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ แต่ไฟไม่แรงนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ติดหน้าหนาวจริงๆ ถ้าหน้าหนาวแบบ หนาวจัดๆต้องติดให้ร้อน แต่ตอนนี้แบบเหมือนติดให้มันบ้านเราอุ่นเท่านั้นเอง ก็ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ ใช้ฟืนแบบที่ ไม่แกร่งมาก ใช้ฟืนแบบ สมมติต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ย มันจะไม่แกร่ง มันจะ มันจะเบา เราก็ เอามา ใส่นะคะ หรือว่ากิ่งก้านสาขาของ ไม้อะ มันก็จะไม่ ไม่แรงมากนะคะ เพราะว่าที่บ้านยายมีสวนไม้เองไง มีป่าไม้เอง เวลาถึงเราต้องไปคอยเก็บคอยอะไรเขา ไม้ต้นไหนตายเราก็ต้องเอาออกนะคะ ไอ้ต้นไหนที่ดีๆเราก็ต้องเก็บไว้ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ที่ต้องทำอย่างเงี้ย เพราะเวลาเราใช้มันจะได้สะดวกสบายไงคะ มันจะได้ไม่ไม่ ไม่เป็นปึก ไม่แข็ง ไม่อะไร ใช้ตักใช้ได้เลย อันนี้จะทำให้มันเหลวนะคะ ไม่ทำให้เป็นจับก้อนนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ที่นะคะ ยายก็จะเอาขึ้นนะคะ เอาขึ้นเพื่อให้เขาเย็นสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไม่นี่ ลมเป่าขึ้นมาฟันขึ้นตกใจ ลมเป่า เอาน้ำล้นละ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายจะเอาขึ้น เอาขึ้นแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นสักหน่อย แล้วก็จะกรอกโหลกรอกขวดนะคะ โหลเก็บน้ำตาลแหละ นะคะ ได้โหลเก็บน้ำตาล เดี๋ยวจะเอามาเก็บเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอลูมิเนียม สามารถใส่ร้อนได้ ยายก็จะเทใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้ค่ะ การเชื่อม การเชื่อมน้ำตาลเอาไว้ใช้เนี่ย เราก็จะ ใช้ น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาละลาย แล้วก็เชื่อมเอาไว้ใช้ อันนี้ไม่ได้ไหม้นะคะ สีจะคล้ายๆน้ำผึ้งเลย นะคะ เดี๋ยวจะมาดูตอนเขาเย็นนะจ๊ะ ว่าเซ็ตตัวแล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือน้ำตาลที่ได้นะคะ พอตักลงไปแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเย็นแล้วนะคะ เซ็ตตัวแล้วค่ะ ก็คือจะเป็น น้ำตาลแบบนี้จะไม่จับปึกนานนะคะ เราสามารถตักได้สบายๆ นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำตาลแบบนี้ เราก็ตักใช้ได้สบายๆ ไม่ต้อง มานั่งทุบก้อน นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะคะ คือเขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่จับปึกจับก้อนให้เราต้องมานั่งแคะนะคะ สามารถตักขึ้นมาใช้ได้เลยค่ะ ก็ จบคลิปแค่นี้นะคะ โชคดีและมีความสุขทุกๆท่านค่ะ